ได้แบบความมันความสนุกของผู้ชมแบบสิบคะแนนเต็มอะนะคะดูแล้ว
ถูกต้อง อ่า ซึ่งวงต่อไปนะครับก็คือวงลาเต้นะครับมาจาก
ลาเต้นะคะ มหาวิทยาลัย Mahasarakham
มหาวิทยาลัย Mahasarakham ซึ่งเป็นวงที่ผ่านเข้ารอบมา เมื่อวานนี้เองผ่านเข้ารอบมาพร้อมๆกับวงเฮโจเลย
ใช่ใช่ค่ะ
นะ ซึ่งนักร้องของเราก็เป็นสุภาพสตรีซะด้วย
นี่สาวสวยน่ารักปีหนึ่งของเรานะคะ
นะ อ่าปีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามว่าวันนี้ ลาเต้
หัวไม่ลอย
นะ ซึ่งหลังจากที่ลาเต้นะครับคุณผู้ชมทำการแข่งขันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการสุ่มจับสลากเพื่อค้นหาผู้โชคดีนะครับคุณผู้ชมในการมอบรางวัลก็คือแฟลชไดรฟ์สี่จิกจำนวนหนึ่งเครื่องนะถ้าใครที่มาถึงงานแล้วยังไม่ได้ลงชื่อลงทะเบียนก็สามารถลงชื่อได้นะครับที่บริเวณเต็นท์อำนวยการสีขาวนั้นนะครับรวมไปถึงว่าและหลังจากที่แข่งเสร็จทั้งแปดวงแล้วเราก็จะจับสลากอีกครั้งหนึ่งเพื่อแจก เอ็ม พี โฟร์ แต่เอ็ม
ค่ะ
พี โฟร์ นะครับเราจะจับสลากจากคนที่สมัครสมาชิก
ค่ะใช่
อ่ะสมัครสมาชิกไม่เสียตังค์ก็ไปสมัครแล้วกันใครที่อยากได้ เอ็ม พี โฟร์ ในวันนี้เราจะแจกเลยฟรีๆ
ที่กองอำนวยการตรงนี้เลยนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะย้ำนะงานนี้ฟรีฟรีตลอดเลยนะแถมยังได้ของฟรีกลับบ้านด้วยนะคะเป็นไงคะ
ถูกต้อง นะ
Late พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมยังเอ่ยพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับ คุณผู้ชมหลับหรือยัง หรืออย่างไร อ่าถ้ายังไม่หลับส่งเสียงด้วยอ่ะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว Late พร้อมแล้วขอยกเวทีนี้ให้กับ Late จากมหาวิทยาลัย Mahasarakham ครับ
เพลงนี้เป็น check sound ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ พวกเราวง Late นะคะ ขอบคุณท่านคณะกรรมการมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็ได้ ผ่านเข้ารอบมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็เพลงแรกของพวกเรานะคะ เป็นเพลงที่พวกเรา cover มาใช้เวลาโดยกระทันหันมาก นะคะ เพลง เอ่อเล่นของสูงค่ะ
แม่น
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่ที่ยังไง จะขอลองดูสักที แม้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องเปลี่ยนขึ้นไป ที่เกิดมาเจอจะทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเกียรติจะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไป จากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน เพลงนี้เป็นเพลงซอฟต์ๆก่อนนะคะ แต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่เตรียมตัว แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ที่เกิดมาเจอจะทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดี สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเกียรติจะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆ เพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ก็ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ขอบคุณค่ะ